เชิญครับเชิญครับ คุณสุภากร
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องสายตายาว
สายตายาวค่ะ
คือฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอาการที่ผมว่าเกินร้อยละเก้าสิบในที่นี้นะฮะน่าจะมีสายตายาว
ค่ะ สายตายาวสองร้อยเจ็ดสิบ
ก็ฟังดูก็เป็นภาวะของความผู้สูงวัยนะ
ค่ะจริงๆแล้ว
พออายุมากก็เป็นสายตายาวก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วใครก็ทักว่า เอ๊ะทำไมสายตายาวผิดปกติไปตรวจไปวัดครั้งแรกเลยสองร้อยเจ็ดสิบเกือบสามร้อย
อ๋อของคุณสุภากรเนี่ยยาวแบบผิดปกติด้วย
ใช่ค่ะ ยาวแบบผิดปกติแล้วมีน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา จะเห็นป้ายมองไกลๆเนี่ยค่ะ เห็นชัดเจนมาก ส่วนเวลาอ่านหนังสือระยะหนึ่งฟุตเนี่ยอ่านไม่ได้
ไกลสุดมองเห็นเป็นกิโลไหมฮะ
ถ้า เอออืมประมาณน่าจะสักประมาณหลายสิบเมตรนะคะ เห็นเห็นป้ายบอกทางเนี่ย จนเพื่อนบอกทายซิว่าตัวอะไร
คือป้ายแบนเนอร์คัทเอาท์ใหญ่ๆเนี่ยสบายสบายเลย
ใช่ใช่ใช่สบายสบายเลยมองเห็น
มองไกลๆเห็นเลย
ชัดแจ๋วเลยค่ะ
ก็ดูเหมือนจะดีนะ
เหมือนจะดีค่ะ แต่อ่านหนังสือไม่ได้ ถ้าอ่านจะต้องเข้ามองใช่ค่ะ
มองใกล้ไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่งั้นต้องยืดเป็นระยะอย่างเงี้ย
เวลาเอานามบัตรใครมาก็ต้อง
<laughs> ใช่ค่ะต้องยืดต้องยืดอย่างเงี้ยค่ะ
ทำหล่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำหล่นไว้กับพื้นแล้วค่อยอ่านอ๋อเออมันเป็นเทคนิค
สวดมนต์ค่ะ เวลาสวดมนต์ต้องต้องต้องไว้ที่พื้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะปวดก้านคอ เพราะว่าถ้าเรามาถือสวดแบบชาวบ้านเขา
อืม ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
แล้วคุณหมอแนะนำจะต้องทำไงครับ
ก็ถ้าไม่เลสิกก็ใส่แว่นตลอด
ไม่เลสิกก็ต้องใส่แว่นซึ่งก็เป็นปกติธรรมดาของคนที่สายตาสั้นหรือยาว
อ่า ค่ะ ยาวใช่ผิดปกติใช่ค่ะ
ผิดปกติ ก็ดูน่าจะไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่
ค่ะ แต่ปัญหาคืออ่านหนังสือไม่ได้ อ่านหนังสือแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าในระยะหนึ่งฟุตหรือโทรศัพท์มือถือคือ
ไม่ตัดแว่นล่ะ
ตัดแล้วค่ะ ตัดแว่นเรียบร้อยแล้ว แต่แต่วันนี้ไม่ถือมาแล้วค่ะ
ตัดแว่นแล้ว
ค่ะ ตัดแว่นแล้วสองร้อยเจ็ดสิบยาวไกลสองร้อยเจ็ดสิบ
ซึ่งก็ใช้ชีวิตปกติก็ต้องใส่แว่น
ปกติ ใช่ค่ะ แล้วก็อ่านหนังสืออยู่ที่ระดับสองร้อย
ก็คือมีมีมีสองอัน
ใช่ ค่ะมีเป็นแว่นสองเลนสองระดับ
อ๋อเขาเรียกเป็นแว่น
ระดับระดับบนจะเป็นระดับมองไกล
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็ระดับล่างเนี่ยจะเป็นระดับใช่ค่ะ
ต้องเหลือบเอาอย่างเงี้ย
ต้องต้องขยับแล้วเหลือบ
อ่า อ่าฮะ
ค่ะ
ซึ่งฟังดูก็คนทั่วไปเขาทำกันอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะสายตา
แต่ของคุณสุภกรไม่ยอม
ค่ะ คือคือมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรารำคาญหนึ่งลืมเป็นคนลืมแว่นบ่อย
อ๋อฮะ
ค่ะ
พอลืมปุ๊บก็มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
แล้วก็ ใช่ค่ะใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้ น้ำตาไหลตลอดเวลาคอนแทคเลนส์จะเคลื่อน
อืม อือหือ
จะขยับจะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะเกิดความรำคาญอ่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเราใส่แว่นไม่ได้
เออ ไม่เลสิกหรือว่าทำอะไรอย่างอื่น
อยากทำเหมือนกันค่ะแต่ไม่มีเวลาก็เลยใช้แว่นตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เลยใส่แว่นตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วได้คุยกับอาจารย์พิเชษฐ์อาจารย์พิเชษฐ์
อ่าได้ได้ได้รับคำแนะนำจากคุณธนกรก่อนนะคะ
บอกยังไงฮะ ครับ
ก็เมื่อก่อนก็ เอ่อพอพอคุณธนกรแนะนำเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอกับกับกับผลิตภัณฑ์กับกับกับสิ่งนี้นะคะ
ครับ
แต่แล้วทีนี้พอเราได้พบกับงานวิจัยของอาจารย์เนี่ย ประมาณสองสัปดาห์
อืม
มีความรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม ทำไมคือเราท้าทายกับเพื่อนเรามองระยะ
เออเออ
ไม่เหมือนเดิม แล้วก็ตอนเช้าคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บพอมองเงี้ยทำไมเรารู้เราเห็นเวลาในไลน์ เห็นปกติ
อันนี้ยืนยันว่าไม่ได้ใส่ คอนแทคเลนส์นะฮะ
อ่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ตื่นมาตอนเช้ามีวันประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ
เออ
อ่า คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บก็มานั่งมองเอ้าไข
มองเห็นได้ไง
อ่า morning เจ็ดโมงเช้าเรามองเห็นตัวเลขเล็กๆในระยะที่คว้าโทรศัพท์มาปกติจะต้อง ยืดไปก่อน
อืมอืมอืม
ถ้าไม่ยืดก็ จะต้องหลีตามองเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันเป็นความผิดปกติตรงที่ว่าเอ๊ะเราอายุแค่นี้ทำไมทำไมสายตาเรายาวยาวผิดปกติ คือมองไกลๆชัดมาก
ครับ ครับ
อ่านหนังสือเนี่ยไม่ได้
ไม่แต่แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ คนเราจะเปลี่ยนระยะของสายตาเนี่ยมันไม่น่าเร็วขนาดนี้นะ
ค่ะ
สงสัยไหมฮะ
ก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะมันมันเป็นไปได้เหรอคือก็งงว่าภายในสองสัปดาห์ที่เราได้ได้สัมผัสกับงานวิจัยของอาจารย์นะคะ
อืม
ตอนแรกไม่เชื่อมีวันลืมเหมือนกันขับรถออกจากบ้านปุ๊บลืมแว่นเป็นคนขี้ลืม
ก็ไปทั้งอย่างนั้นเลย
ไปอย่างนั้นเลยค่ะไปวัดไปเสร็จตอน
แล้วก็กลับมาได้
ตอนเช้าก็มองระยะอะไรปกติแต่ผิดปกติคือไปถึงวัดแล้วเราไปสวดมนต์ก็ถือหนังสือมาประนมมืออย่างเงี้ย
ก็ทำเหมือนปกติ
ค่ะทีนี้เพื่อนข้างๆสะกิด เอ้า
เธอเห็นเหรอ
แกไม่วางที่พื้นแล้วเหรอคือไปด้วยกันทุกครั้ง
เออจนลืม
เขาก็จะงงว่าปกติเราต้องวางที่พื้นคุกเข่าแล้ววางที่พื้น
อืมอืม
ถึงจะสวดมนต์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็ถือปกติตามเขา
อืม
ก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้เหรอเพียงนี่นี่คือหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
เออ
ทดลองมาตั้งแต่สิบกว่าวันที่แล้วแล้วก็นี่คือหนึ่งเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนมาเนี้ยไอ้สิบกว่าวันเนี้ยลองไม่ใส่แว่นดู
อืม
ก็ปกติ
ไม่กลับไปยาวเหมือนเดิม
อ่ายาวระยะไกลเราไม่ทราบว่ายาวไหมเพราะว่าเราเราคาดไม่ได้แต่ว่าอ่าที่ว่าเห็นชัดปกติ
อืม ในระยะปกติเนี่ย
ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ไปวัดสายตามาใหม่
อ่าเป็นยังไงฮะ
เหลือแค่มองไกลร้อยห้าสิบ
ครับ
ค่ะอ่านหนังสือร้อยเดียว
แว่นที่ตัดมาใช้ไม่ได้สิ
เสียดายตังค์
<laughs> เอานะยอมเถอะผมก็ยอมนะตัดมาแล้วไม่ใช้อ่ะดีกว่า
<laughs> ก็ ค่ะก็งงแล้วก็ทะเลาะกับน้องที่คนที่ตัดคนเดิม
เออเธอตัดผิดหรือเปล่า
บอกเธอเธอวัดสายตาพี่ผิดแน่เลย
ใช่
เขาบอกไม่ผิดพี่แล้วพี่ไปใช้แล้วเป็นไงก็บอกก็ใช้ตามปกติก็ก็ ก็ปกติเขาบอกงั้นพี่ลองเอามาใส่ดูเพราะมาใส่ใส่ไม่ได้แล้ว
อันนี้คือร้านตัดแว่น
ค่ะเป็นร้านตัดแว่น
แล้วได้ได้ได้ไปพบลองพบคุณหมอไหมฮะ
ได้ได้พบค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นลักษณะคือต้อเนื้อเราเป็นต้อเนื้อ
อ๋อ
แล้วน้ำในตามัน อ่าไหลตลอดเวลาเป็นต้อเนื้อต้อลมค่ะ
ครับ คือสาเหตุที่มองยาวขนาดนั้นอาจจะมาจากต้อเนื้อ
อาจจะเป็นเพราะต้อเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ
เอออันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าต้อเนื้อเนี่ยดีขึ้นขึ้นหรือว่าหายไป
ค่ะดีขึ้นเนี่ยตาข้างนี้เห็นไหมคะ
ทำให้ระยะการมองเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติ
ค่ะใช่น่าจะเป็นไปได้ในในเรื่องนี้นะคะ
เออถือว่ายอดเยี่ยมมาก
คิดอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
แล้วดูว่าเพราะเพื่อนทักว่าไอ้เยื่อในตาที่เป็นเส้นๆตรงกลางตาเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่เคยแดงๆอยู่กลางตาตรงนี้ค่ะมันหายไปแล้วคือมันเหลือจางเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมคะมันเหลือจางนิดเดียวเพราะตอนแรกมันเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็มีขีดแดงตรงกลางค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม ครับอืม
ก็ถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมเราอายุแค่นี้เรามันผิดปกติเรื่องสายตายาวมาก
ก็เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับจาก
ค่ะ
สารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะฮะแต่มันเกิดขึ้นกับประสบการณ์โดยตรงของคุณสุภกรเองเช่นเดียวกับคุณธีรวรรณเอง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของคุณธีรวรรณก็วุ้นในตาเสื่อมเหมือนกัน
ค่ะ
เสื่อมนานไหมครับ
เสื่อมเมื่อประมาณกรกฎานี้เองค่ะ
เพิ่งเสื่อมเหมือนกัน
ค่ะเพิ่งเสื่อม
อาการคล้ายๆกันไหมฮะเป็นจุด
คล้ายๆกันเข้าใจว่าตอนแรกเข้าใจว่ามีมดมาติดอยู่แถวแถวเปลือกตา
ๆเอามาเกาะอยู่ที่เปลือกตา
ค่ะ ก็เอ๊ะทำไมไม่ไปสักที
ครับ
<laughs> ทำไมไม่ไปสักทีก็พอดีมีเพื่อนที่เขาปฏิบัติธรรมด้วยกันอ่ะเขาก็บอกอยู่เหมือนกันว่าเขามีเหมือนมีมดดำมาเกาะ
ครับ อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะพอสักพักก็เลยศึกษาดูค่ะเปิดเน็ตดูอะไรเงี้ยวุ้นในตาเสื่อม
ครับ โอ้
ก็ก็ไปพบคุณหมอค่ะ
สวยละสิ
ค่ะก็ไปพบคุณหมอค่ะ
อืม
คุณหมอก็ขยายม่านตา แล้วก็บอกก็แจ้งมาว่าเสื่อมจริงๆ
แล้วจะเรียก
เป็นวุ้นในตา
เรียกกลับมาสู่สภาวะปกติได้ไหมฮะ
คุณหมอบอกว่ามันก็ต้องเสื่อมแล้วก็เสื่อมไปเป็น
เสื่อมแล้วเสื่อมเลย
เสื่อมแล้วเสื่อมเลยแล้วก็จะเสื่อมเรื่อยๆค่ะ
แล้วจะเพิ่มมากขึ้นด้วย มีวิธีการรักษาไหมฮะ
คุณหมอก็ให้น้ำตาเทียม
มีวิธีการจะ ชะลอมันไหม ก็คือน้ำตาเทียม
ไม่ ค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรา
อืม โอ้ก็คือ ยากที่จะเรียกกลับมาอันนี้เป็นข้างเดียวหรือสองข้าง
ค่ะ ข้างเดียวค่ะ
เป็นข้างเดียว
ค่ะ
เอ่อเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตไหมฮะ
ก็เป็นแต่ก็ไม่มาก
แต่มันน่ารำคาญ
น่ารำคาญคือก็ยังเห็นอะไรอย่างเงี้ยยังเห็นแป๊บๆอยู่ตรงเนี้ย
อ่ามีสายฟ้าด้วยใช่ไหมเออ
ค่ะ แล้วก็ พอไปหาคุณหมอได้สักพักหนึ่งก็มีการแบบก่อนหน้านี้นัดหมอตาเนี่ยตาแห้งมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วแล้วก็พอ
ครับ ครับ
วุ้นในตาเสื่อมแล้วเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างสิงหาเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้นต้นสิงหาเนี่ยมันแสบตามาก น้ำตานี่แห้งมาก
อืม
ต้องหยอดน้ำตาเทียมเนี่ย ไม่อยากบอกว่าทุกสิบนาที
โอ้
น่าจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ
ก็เสียบุคลิกด้วย
แล้วก็ต้องใส่แว่นตาดำ
ออกเพราะสู้แสงไม่ได้
กันแดด สู้แสงไม่ได้เลยแม้กระทั่งอยู่ในบ้านแสงนีออนจะดูทีวีก็ต้องใส่แว่นตาดำกลางคืนนะคะ
อืม เออ เออต้องไปเที่ยวผับอะฮะแสงน้อยๆถึงอยู่ได้
<laughs> คงจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> เออแต่มันมันใช้ชีวิตลำบาก
ตอนนั้นลำบากมากแล้วก็นั่งคิดว่าเราจะตาบอดไหมเนี่ย
ถามคุณหมอไหมครับว่าผ่าตัดได้ไหมเลเซอร์ได้ไหมหรือ เปลี่ยนอะไรได้ไหมเพราะว่าเทคโนโลยี
ก็คุณหมอแทงมาว่ามันไม่มีทางรักษา ก็
ยังไม่มีนะฮะเออ
ค่ะก็ให้น้ำตาเทียมเรามาหยอด ช่วงนั้นก็เลยขอซื้อน้ำตาเทียมที่แบบใช้ที่ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
ครับ
เราจะได้หยอดได้บ่อยมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่งั้นถ้าเป็นแบบอายุหนึ่งเดือนเนี่ยจะหยอดได้วันหนึ่งไม่กี่ครั้ง
อ๋อก็ยังยังเป็นห่วงที่จะดูแลด้วยไม่ให้มันลุกลามไปกว่านี้นะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใครอธิบายว่างานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยมันจะ มีผล
คือเป็นคน ชอบชอบตาม งานวิจัยของดรอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วเผอิญช่วงจังหวะสิงหาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็พอดีมีเพื่อนบอกแล้วก็ตามอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็ทดลองใช้ นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจาก แสงสู้แสงไม่ได้
อืม
เฮ้ยเราลืมใส่แว่นกันแดดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
ดีขึ้น
แล้วก็ยาหยอดตาน้ำตาเทียม
ก็ไม่ต้องใช้
เราก็ลืมเหมือนกับว่าเพราะมันมันช่ำๆค่ะ
อ่ะพอมันสบายตัวเออ
มัน สบายสบายตัวเราก็ไม่ได้หยอด
เราก็ลืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เคย ช่วงนั้นคุณแม่ไม่สบายขับรถจากกรุงเทพไประยอง
ครับ
แต่เป็นกลางวันนะคะมันก็มีแสงช่วงนั้นฝนไม่ตก
อืม
ก็ไปขับไปก็สามสี่ชั่วโมงไปคนเดียว
ก็สู้แสงได้
ก็สู้แสงได้ค่ะก็ไม่ไม่ได้ใส่แว่นกันแดดก็
สบายเลย
ไม่ทันคิดอะไรเอ๊ะมันยังไงนะแต่ไปถึงบ้านก็จะมีเคืองเคืองนิดๆก็ตอนนั้นนะคะแต่มาเมื่อวันจันทร์เนี่ยค่ะ
อืมอืมอืม
คุณแม่ไม่สบายอีก อ่าก็ตีรถไปสองโมงเอ่อสองโมงเช้าแปดโมงเช้าแล้วก็รับคุณแม่กลับจากระยองมามาปรับยาที่กรุงเทพนะคะ
ครับ อืม
จากมามาถึงกรุงเทพบ่ายสามเอ่อหกโมงเย็น
ครับ
หกโมงเย็นแล้วก็พบคุณหมอเสร็จเรียบร้อยสองทุ่มออกจากกรุงเทพ
อืม
ก็ทดลองนะฮะก็เหมือนอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมองใส่แว่นมองคุณต้นนะมันผ้าๆนิดหน่อยพอถอดแว่นเนี่ยโอ้โหมันแจ่ม
ครับ เออ
แล้วแล้วก็ทดทดลองด้วยตัวเองคือคืนนั้นนะคือวันวันจันทร์นะคะ
ครับ
สองทุ่มเนี่ยขับรถ ถอดแว่นเลยเทสตัวเองว่าเป็นยังไง
คือแว่นที่ไม่ใช่แว่นสายตาอยู่แล้ว
แว่นสายตาด้วยแล้วก็ใส่อัตโนมัติใช่ไหมคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยวันนี้ทั้งวันเลยค่ะหยิบเข้าก็หยิบออก
อ๋อแว่นสายตาด้วย อ่าฮะ เหมือนระยะสายตามันผิดแล้วเนอะ
มันมันผิดไปแล้วค่ะ
คือจะมันมันมันดีขึ้นนะฮะ
มันดีขึ้นค่ะ
ผิดแบบในทิศทางที่ดีขึ้นเออแล้วอยากย้ายจุดจุดเป็นยังไงฮะจางลง
ค่ะ ก็ เบาลง
อ๋อ
ค่ะแล้วก็อาการแสบตาเนี่ยไม่มีคุณต้นคิดดูขับรถจากกรุงเทพเนี่ยสองทุ่มไปถึงเชียเออไปถึงระยองเนี่ย
ครับ
ห้าทุ่ม
อุ้ยเร็วมากนะฮะ
เร็วค่ะ
เออ
เพราะปกติมันจะต้องระยองเกือบเกือบ
ผมผมคนหนึ่งเนี่ยขับรถกลางคืนไม่ได้เหมือนกัน
เกือบเกือบถึงจันทร์นะฮะระยองเกือบถึงจันทร์
ใช่ใช่ สามสี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
ขับ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคุณต้นเป็นไปได้ไงไม่น่าเชื่อไม่เชื่อตัวเองเหมือนกัน
แต่อย่าขับเร็วอย่างนั้นเลยฮะอันตราย
อยากทดลองตัวเองอะว่าสายตาตัวเองระดับไหน
เออ
เพราะปกติ
คือแสดงว่ามั่นใจว่าระยะการมองเนี่ยมันชัดเจนขึ้น
ชัดเจนมากคุณต้นคิดดูกลางคืนน่ะมันเป็นไปไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยอยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหแสงแสงนี่มาจากแสงไฟหรือจากรถยนต์
อืมอืม ครับ
แยกไม่ออก
คือระบบการมองของมนุษย์เราเนี่ยแสงมากไปก็ไม่ดี
ค่ะ
แสงน้อยไปก็มองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ยแสงน้อยก็มองได้ แสงจ้าก็สู้ได้
ได้ค่ะ ไม่รู้ละคุณต้นก็คืนนั้นนะทดสอบตัวเองเลย
โอ
สาม้ชั่วโมงไม่ได้เปลี่ยนมือนะฮะ
อืมก็ต้องบอกว่า
แล้วกลับไปถึงบ้านนี่ก็เอ๊ะตาก็ยังแจ่ม มันมันเป็นมหัศจรรย์ตรงเนี้ยเอ้ยตาแจ่ม
ไม่ได้มีเครื่องดื่มบำรุงกำลังอะไรกระตุ้นใช่ไหม
อ่าไม่มี ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะเหมือนทำให้ตาค้างเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เออก็ถือว่า
โอ้มหัศจรรย์จริงๆคุณต้นแบบ มีความสุขมาก
ยินดีด้วยครับก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับจากการที่ได้รับสิ่งที่มาจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตกลับมาดีกว่าเดิมนั่นเองขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และช่วงเวลานี้นะครับเราคงจะได้ฟังถึงสาเหตุนะครับและประสบการณ์ดีๆของแขกรับเชิญของเราว่าที่มาที่ไปนะครับของแอปโคแคปซูลและก็เรื่องราวของการดูแลดวงตานั้นจากท่านรองศาสตราจารย์